วันนี้เข้าป่านะครับผมมาเจอผักนะครับ ก็จะเก็บไปแกงสักหน่อยหนึ่งนะครับผม หลายๆท่านรู้จักแน่นอนนะครับ ผักอันนี้นะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่ชอบกินด้วยนะครับ คือมันอร่อยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเก็บนะครับ เยอะเลยกำลังแตกอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะ1 ปีมีหนนะครับผม จอกในฤดูนี้นะครับ บางที่ก็แก่ไปแล้วก็มี บางที่ก็เริ่มแตกเริ่มผลิใบใหม่ แตกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชนบทครับหากินง่ายนะครับ ปลาตึมเลยนะครับผม เนี่ยครับได้มาแล้วนะครับ ก็ จานเบ้อเร่อเลยนะครับ แกงได้หลายมื้อเลยนะครับเนี่ยครับเก็บมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอามารวมๆกันล้างให้สะอาดนะครับ แกงครับผมแกงกระดูกหมูอ่อนก็ได้แกงอะไรก็ได้แกงปลาย่างก็ยังได้นะครับผม เรียกสแลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ